รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานในพิธีอัญเชิญและฉลองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งอาคารพระพรหมคุณาภรณ์วิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานายกำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีอัญเชิญและฉลองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการประกวดมารยาทไทยระดับชาติระดับอุดมศึกษาครั้งที่สี่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดซึ่งนิสิตของวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธรมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการนี้ประธานในพิธีได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้เข้าร่วมประกวดทั้งสี่คนและอาจารย์ผู้ควบคุมนักศึกษาเข้าประกวดสองคน ทั้งนี้การประกวดมารยาทไทยดังกล่าวจัดขึ้นโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยามีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานมารยาทไทยอันงดงามพร้อมทั้งบุคลากรและนักศึกษาได้มีส่วนร่วมทำนุบำรุงและสร้างค่านิยมความเป็นไทยและสืบสานศิลปะวัฒนธรรมสืบไป